เมื่อวานไทยเราก็เอาชนะได้ สิบสามศูนย์ เนี่ยนะครับ
แรกครับทีมชาติไทย เป็นห้าคนแรกจาก เกมเมื่อวานนี้นะครับ แล้วกริดลองยิงดูครับจังหวะได้ประตูเลยครับแม่บอลนี่ไปโดนปิยวัฒน์เพชรน้อยครับชาร์จลูกนี้ หนึ่งศูนย์ นะครับทีมไทยขึ้นนำ
อืมเอาจนได้ครับ ทีมไทยนาทีที่สามครับวันนี้ได้แล้วนะครับ นี่ครับอืมเดี๋ยวต้องดูยืนยันจากทางสนามนะครับ ว่าให้เป็นกริดยิงหรือว่าจะเป็นโอนโกครับเพราะว่าวิถีบอลเนี่ยดูจะ
ขึ้นหน้ามาครับยังติดแล้ว ปั๊มแย่งได้ครับโอ้โหนี่ตัวใหญ่ครับ ลุยขึ้นมานะครับหมายเลขสิบสามลุมโรแล้วได้ยิงจังหวะนี้ติดเซฟเจริญพงศ์
ก็คึกคักทีเดียวครับที่เทอร์มินอลฮอลล์
พีรพัฒน์ ถึงมาแล้วจ่ายซ้ายชวลาหักมายิงโอ้โหลูกนี้มุมแคบครับแม่ยังติดเซฟที่โดมิงเกส
แต่ว่ามุมมันเหลือน้อยด้วยครับเสาแรกก็ยังไม่ปล่อยให้พลาดครับ ในรายการนี้
โชเอลจ่ายสั้นมาแล้วได้กดลูกนี้ติดขาเจริญพงศ์โอ้โหแล้วเอวินโยจะซ้ำอีกที
ไม่เผลอครับเจริญพงษ์แตะหนึ่งจังหวะแล้วนี่ดูฉีดยา
ผู้รักษาประตูจากห้องเย็นท่าข้าม โอ้แล้วธีรพัฒน์หลบมาได้จ่ายต่อมาธีรพัฒน์มาแล้วสองศูนย์ครับโอ้โหเป็นชาวลาศรีอาวุธ ไทยขึ้นนำสองศูนย์แล้วครับ
อืมที่อึดอัดทีเดียวครับที่ผ่านมาแล้วพีรพัฒน์ที่แอสซิสต์มาครับให้กับทางชวลาศรีอาวุธ เอาจนได้ครับไทยบอลถือว่าตามสู้เลยแล้วครับไม่แม่นมากนักนะครับ ยิงออกไปสองครั้งเอาตัดได้พีรพัฒน์หลบได้แล้วใส่โอ้โห เต็มมือและสะใจใส่ด้วยครับทางติมอร์เลสเต
ไทยกับชวลายัดต่อขึ้นมาธนโชติคืนชวลาลองยิงไปติดนะครับ จังหวะจะสวนขึ้นมาครับแม่
ให้ของพีรพัฒน์
ที่อินมาก็เข้าทางไทยครับพีรพัฒน์ดึงเข้าซ้ายแล้วยิงติดอีกแล้วครับแม่ จังหวะของมิเกลเรแล้วคิกอินมาเร็วที่ชวลาคืนธนโชติยัดต่อมาลูกนี้ก็เข้ามือโดมิงกอส คืนหลังกลับมาครับที่ธนโชติทางขวาธีรพัฒน์หลอกดมาติดขาครับแม่ บอลจะสวนของติมอร์เลสเตเอาหลบไม่ผ่านครับธีรพัฒน์ให้แล้วยัดซ้ายมาที่อธิพงศ์อธิพงศ์ยิงติดมือครับโอ้โห ที่เซฟหลายช็อตนะครับโดมิงกอส
จบสกอร์เพิ่มเนี่ยครับตัดเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้แต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ไม่หนีมือทางโดมิงกอสมากนะครับ
เดฟาซิโอให้มาแล้วเอาเข้าทางธนวัฒน์ ธนวัฒน์ต้องคืนกลับมาอธิพงศ์อธิพงศ์หักต่อธนวัฒน์ยิงชนคานครับโอ้โห บอลยิงไม่จับของธนวัฒน์ครับ
ดูอีกครั้งครับอย่างที่บอกว่าจังหวะเข้าทำนี่หลากหลายมากครับธนวัฒน์เองก็เป็นคนที่มีการยิงที่หลากหลายเหมือนกันครับ
ธนวัฒน์ ตั้งกลับมาที่อามารินจะยัดอีกทีเดียวแล้วสกัดเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับ ชิมิเนสนะครับ
ดูอีกครั้งครับ เกือบเกือบครึ่งสนามครับขวาของอมรินทร์แล้วนี่อะไรครับ เดี๋ยวดูว่า จะให้เป็นโอนโกหรือว่าอมรินทร์ได้นะครับ
อมรินทร์ให้กับอธิพงษ์ทางซ้ายอธิพงษ์ดึงหลอกมาแล้วเปิดมาแปดสี่ศูนย์ครับโอ้โห เป็นธนวัฒน์เกิดบางระจันนะครับทำให้ไทยขึ้นนำสี่ศูนย์
อืมแล้วเริ่มจะไหลแล้วล่ะครับถัดมาอีกนาทีต้องชมอธิพงศ์ครับคนลากมาแล้วเปิดให้เพื่อนอุด
บอลที่อมรินทร์เอกพันธ์ให้มาสวยแล้วธนวัฒน์ปั่นเอาไปติดครับแม่ บอลขว้างของโดมิกอสให้มาแล้วเหวี่ยงลูกนี้บอลตรงกรอบนะครับโอ้เจริญพงษ์ อมรินทร์คืนหลังมาแล้วพิชยุทธยิงไปติด เอาแล้วบอลยังเคลียร์แล้วตวัดยิงยังติดเซฟโดมิกอสครับโอ้โห
ดูยังยิ้มได้ครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะของธนวัฒน์ยก กระดกหนึ่งทีแล้วยิง
อมรินทร์ อมรินทร์โยกออกขวาแล้วลองยิงติดเซฟซ้ำอีกทีไม่ได้ครับปิยวัฒน์
กาดดูอีกครั้งครับโยกหลบสวนและอมรินทร์กดแล้วมาเข้าทางโอ้โหแม่โอกาสจ่อๆเที่ยวนี้ยิงไม่เข้ากรอบไปเองไงครับ
ปิยวัฒน์โยกเข้าในแล้วปิยวัฒน์ออกขวามานรงศักดิ์ นรงศักดิ์เอาดึงขวาแล้วกดตรงนี้ติดมืออีกครับโอ้โห
หาช่องอยู่แล้วมุมน้อยมันเหลือน้อยด้วยนะครับทุบทิ้งไปก่อนเลย
จากขวาไปซ้าย พลิกมาสวยครับชัวเปาโลหลบมาได้ แล้วจะหลบตัวที่สามครับดึงเข้าขวาได้กดลูกเดียวได้ประตูเลยครับโอ้โห สิบสี่วินาทีแรกในครึ่งหลังนะครับติมอร์ตีไข่แตกเป็นหนึ่งประตูต่อสี่ครับ
ดูอีกครั้งครับคนเดียวครับลากมาจากหน้าประตูครับโอ้โหแล้วมายิงดื้อๆเลยครับ หนึ่งต่อสี่ครับตีมอร์ไล่มาแล้วครับลูกนี้ขวากดเต็มๆครับ ชูอเปาโล เนี่ยครับ
ยกมาลูกนี้ติดที่กริดกริดจ่ายต่อแล้วอธิพงษ์ให้กดของอมรินทร์ติดมือครับเราเคลียร์ไปก่อน กริดมองที่ธนวัฒน์แล้วยัดให้ธนวัฒน์บางคืนกดยิงแล้วได้ประตูครับโอ้เป็นอธิพงษ์บุญพรายนะครับไทยนำห้าหนึ่ง
โอ้โหธิพงษ์มุ่นพลายก็ยิงต่อเนื่องครับ สองนัดติดในทีมชาตินี่ครับวิ่งมาปั่นลูกนี้ มันมีแนวรับที่
บอลจะเก็บลูกนี้ไม่ได้ แล้วยังได้อยู่จังหวะเอวิโยตวัดยิงแล้วได้โอ้โหเกือบได้ครับแม่
เนี่ยดูครับดึงจังหวะจนมีช่องแล้วขวายิงหลักไม่ดีด้วยครับแต่ว่าโอ้ยิงได้ดีมากครับบอลชนเสาอะครับเต็มๆเลยครับ
พิชยุทธ เธอศักดิ์โดนล้อมหน้าล้อมหลังอยู่แล้วเคาะมาที่เธอศักดิ์ยิงเลยแล้วได้ประตูครับโอ้ไทยนำหกหนึ่งครับจากเธอศักดิ์เจริญพงศ์
ยี่สิบแปดอะครับฝ่าสองมาให้กับปิยวัฒน์คืนแล้วฉีดยาใส่ก้อยครับ บอลเนี่ยเหมือนจะรับเนี่ยครับได้นิดนึงครับแต่ว่ามันปัดไม่ออกเลยครับ
ธนวัฒน์เกิดบางระจันธนวัฒน์แต่งลอดขามาแล้วยกครับโอ้โหเกือบได้ แล้วผู้ตัดสินนี่ครับ เหมือนว่าบอลจะโดนมือนอกกรอบนะครับ
คือขอคิดนิดนึงครับทางผู้ตัดสินแล้วมีล้วงกระเป๋ามาแล้ว ใบแดงครับโอ้โห
กิจให้ธนวัฒน์ คืนกลับมากฤษยัดมาอธิพงศ์อธิพงศ์ยิงลูกชนเสาไม่ได้แล้วจะเหวี่ยงลูกนี้ไม่ได้ครับให้อมรินทร์ กิจคืนอมรินทร์อมรินทร์ตวัดมาแล้วธนวัฒน์ครับยิงไปติดอีกครับ
โอ้โห ลงมานี่ก็ช่วยทีมได้เยอะทีเดียวครับ
อมรินทร์คืนกลับมาที่กฤษ อธิพงศ์ให้กฤษล็อกยิงยังติดเซฟครับแม่
ฉลับนะครับเมื่อสักครู่แล้วยิงโอ้โหเที่ยวนี้ โอ้เต็มเต็มเลยครับฉีดยาของอธิพงษ์มุ่นพลายครับจะเล่นโดยผู้เล่นเท่ากันแต่ว่าเอาจนได้ครับผู้เล่นเยอะกว่านี่ดูจังหวะฉีดยาครับ หัวเกือกครับจิ้มมานี่มองแทบไม่ทันแล้วครับ
จังหวะจ่ายมาลูกนี้ชัวเปาโลแล้วก็ไม่ทันนะครับ จบเกมเลยครับทีมชาติไทยเอาชนะติมอร์เลสเตไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับ
ก็เก็บหกคะแนนเต็มครับจากสองนัดแรกสำหรับทีมชาติไทยนะครับเกมนี้ได้ประตูจากสองโอนโกของมิเกลเลแล้วก็รามอสซิมินิสนะครับมี อธิพงษ์มุ่นพลายครับยิงสองประตูแล้วก็ชวลาศรีอาวุธธนวัฒน์เกิดบางระจันเทิดศักดิ์เจริญพงษ์นะครับอีกคนละหนึ่งประตูครับ